ถึงมือใหม่ทุกท่าน ถ้าหากตู้ของท่านเป็นแบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ ได้โปรดดูคลิปให้จบเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปยังร้านค้า Shopee และแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ มีอะไรก็ทักมาได้ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาและตอบคำถามทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HOBBYFISH ผมเชื่อว่ามือใหม่หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็คงจะมีปัญหาเดียวกันนั่นก็คือทำไมตั้งตู้มาตั้งนานแล้วน้ำไม่ยอมใสสักทีทำไมลงปลาไปแล้วปลาตายตลอด ก่อนอื่นเลยครับสำหรับท่านที่มีปัญหาดังนี้ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเปรียบเทียบระหว่างตู้2ใบนี้ครับ เราจะมาดูกันว่ามีสิ่งใดบ้างที่แตกต่างกันระหว่างตู้2ใบนี้นะครับ จริงๆ แล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ส่งผลกระทบต่อตู้ของเรา แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสแค่อุปกรณ์กันนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ความเข้าใจของผู้เลี้ยงเองนะครับผม
Okay.
อย่างแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือวัสดุปลูกครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเลี้ยงไม้น้ำนะครับ โดยในตู้ใบที่ 1 ผมใช้วัสดุปลูกเป็นทรายละเอียดนะครับ ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยในทรายก็ไม่ได้มีธาตุอาหารสำคัญเลยนะครับ ในส่วนของตู้ใบที่ 2 ผมเลือกใช้วัสดุปลูกเป็นดินสำหรับไม้น้ำโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งดินสำหรับไม้น้ำเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับเขาก็จะมีการใส่แร่ธาตุสารอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของไม้น้ำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโคมไฟที่ใช้นะครับ โดยตู้ใบที่ 1 ผมใช้หลอดไฟเกลียวทั่วไปที่ใช้กันตามบ้านเรือนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าแสงไฟมันค่อนข้างมืดนะครับ แล้วก็ไม่ทั่วถึงอีกด้วย ในทางตรงกันข้ามในตู้ใบที่ 2 ผมใช้โคมไฟสลับไม้น้ำโดยเฉพาะ ซึ่งแสงก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ครอบคลุมบริเวณทั้งหมดของตู้นะครับ และข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือการให้คาร์บอนไดออกไซด์แก่ไม้น้ำนะครับ โดยตู้ใบที่ 1 ไม่ได้มีการใส่คาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะครับ แต่ว่าตู้ใบที่ 2 มีการให้คาร์บอนไดออกไซด์แก่ไม้น้ำนะครับ สิ่งสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเรื่องกรองนะครับ ในตู้ใบที่ 1 ก็จะเป็นกรองธรรมดานะครับ มีแค่ปั๊มกับฟองน้ำแต่ว่าในตู้ที่2เนี่ยจะมีการใช้กรองนอกนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีท่อ inflow กับ outflow ที่ใส่ในตู้นะครับเพื่อที่ว่าจะเชื่อมต่อกับกรองนอกที่อยู่ด้านนอกตู้นะครับ เมื่อเรามองดูภาพรวมของตู้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าตู้ใบที่ 2 นั้นมีความอุดมสมบูรณ์กว่าใบที่ 1 มาก ไม้น้ำก็โตเขียวขจี น้ำก็ใสไม่ขุ่นมัว ซึ่งแตกต่างจากตู้ใบที่ 1 โดยสิ้นเชิงนะครับ ดังนั้นเราเลยสามารถสรุปได้ว่าการที่เราจะเลี้ยงไม้น้ำให้รอดได้เนี่ย 1. เราต้องมีวัสดุปลูกที่มีแร่ธาตุครบถ้วนนะครับ จะเป็นดินยี่ห้อไหนก็ได้แต่ขอให้ได้ใช้ดินไม้น้ำนะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้เป็นพวกกรวดหรือทรายเนี่ยก็ควรจะมีการฝังปุ๋ยหรือใช้ปุ๋ยรองพื้นก่อนนะครับ 2. โคมไฟที่ใช้ก็ควรจะมีกำลังไฟเพียงพอ แล้วก็มีค่าแสงที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงไม้น้ำนะครับ เพื่อความง่ายเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อโคมไฟสำหรับเลี้ยงไม้น้ำโดยเฉพาะเลยจะง่ายกว่านะครับ 3. คาร์บอนไดออกไซด์เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้เขาต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างพลังงานที่ใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็ดำรงชีวิตของเขานะครับ 4. กรองที่ใช้ก็ควรเป็นกรองที่มีขนาดเหมาะสม แล้วก็เหมาะกับจำนวนสิ่งมีชีวิตภายในตู้ของเรานะครับ ยิ่งเรามีปลามากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องให้อาหารมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ยิ่งมีของเสียเพิ่มขึ้นไปตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้กรองเล็กแต่ว่ามีปลาเยอะเนี่ยกรองเขาก็ไม่สามารถกำจัดของเสียได้ทันนะครับ ของเสียที่คงค้างเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความเป็นพิษในน้ำนะครับ ซึ่งไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำนะครับ จะทำให้ปลาอ่อนแอและเป็นโรคและตายลงไปในที่สุด ในส่วนของมือใหม่ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ ถ้าหากผู้ชมท่านใดวางแผนที่จะตั้งตู้ low tech นะครับ ผมขอให้หยุดความคิดนี้ไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายที่รอท่านอยู่ครับผม ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องตะไคร่ปัญหาเรื่องฝ้าผิวน้ำปัญหาเรื่องน้ำขุ่น สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าถ้ามือใหม่มาเจอก็อาจจะเกิดความท้อแท้ในการเลี้ยงไม้น้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีปัจจัย 4 อย่างที่ผมกล่าวก่อนหน้านี้ให้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็เหมาะสมด้วย เพื่อที่การเลี้ยงตู้ไม้น้ำของท่านเนี่ยจะได้ง่ายและก็ราบรื่นครับผม
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องผมนะครับ สวัสดีครับ